ขอเชิญพบกับ Gold Insight Series มุมลึกทองคำสำหรับนักลงทุน ทองร่วงนักลงทุนควรทำยังไง ประเด็นนี้กำลังร้อนแรงในตลาดตอนนี้เลย ขอเล่าให้ฟังแบบแนวพอดแคสต์สั้นๆ เข้าใจง่าย เหมือนคุณกำลังฟังนักวิเคราะห์พูดให้ฟังครับ อี พี หนึ่ง ทองร่วง แต่นี่อาจเป็นโอกาสทองของนักลงทุน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Gold Insight Series มุมลึกทองคำสำหรับนักลงทุน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่หลายคนใจสั่น ทองคำร่วงแรง แล้วเราควรทำยังไงต่อ ทำไมทองถึงร่วง ทองคำไม่ได้ลงเพราะหมดความน่าสนใจ แต่เพราะดอลลาร์แข็ง ดอกเบี้ยยังสูง นักลงทุนเทขายทำกำไร ช่วงที่ตลาดกลัว เศรษฐกิจยังไม่แน่ใจ คนก็หนีเข้าดอลลาร์ก่อนทองอยู่แล้ว แต่จำไว้ครับ ทองไม่ได้หมดเสน่ห์ แค่หลบพัก นักลงทุนควรทำยังไง หนึ่ง คนถือทองอยู่แล้ว อย่าเพิ่งขายตื่น ทองลงรอบนี้เป็นการพักฐานมากกว่าขาลงระยะยาว หากต้นทุนคุณอยู่สูง ให้เราดูแนวรับสำคัญ เช่น ห้าหมื่นแปดพัน ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ต่อบาททองคำ เพราะจุดนั้นมักเป็นโซนที่กองทุนใหญ่เริ่มทยอยซื้อกลับ สอง คนยังไม่มีทอง นี่แหละจังหวะสะสม ใช้วิธี ดี ซี เอ ทองคำ ทยอยซื้อทุกเดือน เพราะไม่มีใครรู้จุดต่ำสุดจริงๆ การ ดี ซี เอ จะเฉลี่ยต้นทุนได้ดี และถือยาวได้แบบไม่เครียด สาม นักลงทุนสายเทรด มองแนวเทคนิคให้เป็นเพื่อน ทองช่วงนี้จะเหวี่ยงแรง ต้องดูกรอบแนวรับแนวต้านให้ชัด ใครชำนาญกราฟ อาจเก็บรอบสั้นๆได้ดี แล้วต่อไปจะเป็นยังไง สิ่งที่ต้องจับตาคือ การประชุมเฟดครั้งต่อไป ตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐ และความเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท หากเฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ ทองคำอาจพุ่งกลับแรง และนั่นคือช่วงที่คนที่เตรียมตัวไว้ก่อนจะได้เปรียบที่สุดครับ สรุปใจความ ทองร่วงไม่ใช่สัญญาณจบ แต่คือช่วงทดสอบใจนักลงทุน ใครที่วางแผนดี มีวินัยและมองระยะยาว มักจะชนะในเกมทองคำเสมอ สวัสดีครับ